มาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามปฏิบัติการการค้นหาชาวประมงพื้นบ้านในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะคือเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงสายๆเกิดเรื่องของสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเลยนะคะชาวประมงเขาออกเรือไปปรากฏว่าเจอพายุค่ะเรือหลายลำเนี่ยล่มแล้วก็มีผู้สูญหายเป็นจำนวนมากนะคะทำให้ทางด้านของกองบิน7ก็ต้องส่งเฮลิคอปเตอร์ลงไปช่วยเหลือล่าสุดก็สามารถช่วยเหลือได้แต่ก็มีข่าวเศร้าค่ะเพราะว่าพบผู้เสียชีวิตแล้ว3คนด้วยกันค่ะ เจ้าหน้าที่กองบิน 7 ได้นำเฮลิคอปเตอร์ปฏิบัติการค้นหาชาวประมงพื้นบ้านที่ประสบเหตุเรือล่มกลางทะเลนะคะจากการบินค้นหาพบชาวประมง 6 คนพวกเขาเนี่ยต้องลอยคอเกาะถังน้ำรอความช่วยเหลือนานหลายชั่วโมงเลยค่ะเจ้าหน้าที่พอพบก็ได้ใช้รอกกู้ภัยประจำเครื่องโรยตัวลงไปช่วยเหลือนำตัวขึ้นมาได้ทั้งหมดทุกคนเนี่ยอยู่ในอาการอ่อนเพลียจากการขาดน้ำและหลังจากนั้นก็ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนะคะล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วค่ะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนื่องจากเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้ 16 เมษายน ชาวประมงพื้นบ้านประสบเหตุเรือล่มจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงฉับพลันนะคะแล้วก็เกิดพายุรุนแรงซัดเรือประมงตลอดแนวชายฝั่ง 5 อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งอำเภอปากพนัง ท่าศาลา สิชล ขนอม และอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะมีเรือประมงล่มหลายสิบลำด้วยกันแล้วก็มีผู้สูญหายจำนวนมากล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้ว 3 คนนะคะ ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็สั่งการให้คุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเข้าไปติดตามสถานการณ์และเร่งประสานการช่วยเหลือแล้วค่ะ ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีคลื่นลมแรงซัดเรือเฟอร์รี่ล่มขณะกำลังจะเข้า เทียบท่าที่ท่าเรือดอนสักนะคะโดยเรือลำนี้ค่ะเป็นเรือเดินทะเลเฉพาะเขตใช้บรรทุกคนแล้วก็บรรทุกยานพาหนะขณะเกิดเหตุก็มีคลื่นลมแรงแล้วคาดว่าจะถูกคลื่นซัดเรือไปชนกับของแข็งใต้น้ำค่ะ โชคดีที่ไม่มีผู้โดยสารอยู่บนเรือจึงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ ส่วนทางด้านของปภ.ก็จะเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุและเตรียมกู้เรือแล้วหลังจากกู้เรือได้ก็จะต้องเอาไปซ่อมนะคะ โดยทางจังหวัดก็สั่งงดเดินเรือลำดังกล่าวแล้วรวมทั้งให้มีการตรวจสอบเรือทุกลำเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วยค่ะ ด้านกรมอุตุนิยมวิทยารายงานนะคะว่าความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันแล้วก็จะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ค่ะ สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงส่วนลมใต้ก็ยังปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะคะ สำหรับลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ส่วนทางฝั่งอ่าวไทยก็มีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้เอาไว้ด้วยค่ะ